สวัสดีครับเรียน ท่านคณะกรรมการนิเทศ ทุกท่านนะครับวันนี้ โรงเรียนบ้านนาบัวนะครับก็ รับการนิเทศนะครับการจัดการเรียนรู้ Active Learning ด้วยการสังเกตชั้นเรียนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Coaching and PLC นะครับด้วยโมเดล 2PAR-SAPS ภาคเรียนที่2นะครับปีการศึกษา 2567 นะครับ ปีนี้ผ่านระบบออนไลน์นะครับขออนุญาตแนะนำทีมนิเทศนะครับของ นิเทศภายในของเรียนบ้านนาบัวนะครับ Administrator นะครับก็คือ ผมนายจรัสสังน้อยนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาบัวครับสวัสดีครับ ท่านที่2ครับ Head Coach นะครับ คุณครู หทัยรัตน์กะภูทินครับหัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการนะครับ Expert นะครับผู้เชี่ยวชาญของเราคุณครูปนัดดาประสานสุขครับโค้ชนะครับทีมโค้ชประกอบด้วย คุณครู ทักขนางนิยมทองนะครับโค้ชอีกท่านหนึ่งครับคุณครู อรวรรณยิ่งหานนะครับทีมนิเทศจากเครือข่ายท่านประธานเดชาบุดาครับ ซึ่งเป็นผู้ร่วมสังเกตการนิเทศ และสะท้อนผลนะครับแล้วก็ท่านสน.การสรานผิวหอมนะครับวันนี้ นะครับ
สวัสดีค่ะ
model teacher ของเรานะครับคือคุณครูสัพพพรขันคำนะครับ ในรายวิชาภาษาต่างประเทศชั้นประถมศึกษาปีที่6ครับวันนี้
ค่ะก็แผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้จัดทำขึ้นมานะคะ เป็นใช้สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ก็เพื่อ นะคะยกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบโอเน็ตนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ การจัดทำแผนการสอนครั้งนี้นะคะ ก็จะเน้นไปที่ทักษะหลากหลายค่ะ แล้วก็เน้นไปที่กิจกรรมให้นักเรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมค่ะ แล้วก็ออกแบบกิจกรรมให้นักเรียนได้ช่วยกันมีส่วนร่วม กิจกรรมในกลุ่มค่ะแบ่งกลุ่มกับนักเรียนนะคะ แล้วก็นักเรียนก็จะได้ฝึกพูดค่ะ แล้วก็มีทักษะการฟังนะคะ ก็ออกแบบกิจกรรมให้ค่อนข้างหลากหลายค่ะสำหรับเด็กทุกคนในห้องค่ะค่ะ ก็แผนนะคะเป็นเรื่อง หน่วยที่ 7 นะคะ เรื่อง We are Friends ค่ะ เรื่อง I'm from Thailand นะคะ ต่อมานะคะกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ 1 ขั้น start นะคะ หรือว่าขั้นนำเข้าสู่บทเรียนนะคะครูก็จะทักทายนักเรียนด้วยคำทักทายปกตินะคะ Good morning หรือ Good afternoon นะคะ นักเรียนนะคะจะทบทวนคำศัพท์ชื่อประเทศและสัญชาตินะคะ โดยที่คุณครูนะคะ จะแจกปากกาแล้วก็กระดานนะคะ ให้นักเรียนแต่ละกลุ่มค่ะ ขั้นที่2นะคะ action หรือว่าขั้นนำเสนอสาระการเรียนรู้ค่ะ คุณครูก็จะนำเสนอประโยคคำถามและคำตอบนะคะ แนวทางการตอบด้วยชื่อประเทศและสัญชาตินะคะขั้นฝึกฝนปฏิบัตินะคะ ก็จะเป็นเกมตอบคำถามค่ะ ที่คุณครูนะคะจะเปิดภาพ และถามคำถามค่ะ สรุปความรู้นะคะ คุณครูก็จะทำการ์ดนะคะ การ์ดสุ่มนะคะ ก็จะเป็นการ์ดก็จะมีรูปนะคะ รูปคนรูปธงนะคะ แล้วก็จะมีคำถามอยู่บนการ์ดนะคะ มีทั้งคำถาม where are you from แล้วก็ what's your nationality ค่ะ เกณฑ์การให้คะแนนด้านคุณลักษณะนะคะ ก็ 1 ค่ะ ตั้งใจแล้วก็รับผิดชอบในการทำงานค่ะ แล้วก็ทำงานด้วยความเพียรความพยายามอดทนค่ะ ค่ะ ก็ที่เลือกเรื่องนี้นะคะ มองว่าคำศัพท์เรื่องนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวสำหรับนักเรียนนะคะ แล้วก็คิดว่านักเรียนนะคะสามารถไปต่อยอดในการเรียนในอนาคตได้ หรือว่าใช้ในสถานการณ์จริงในอนาคตได้อย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับแผนที่คุณครูสภพรได้นำเสนอไปนะคะ ตัวชี้วัดมาตรฐานสาระการเรียนรู้ก็จะ สอดคล้องกันนะคะ เป็นการฝึกให้เด็กได้ใช้ทักษะได้แสดงออกทุกคนนะคะค่ะคงจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ในส่วนของสื่อก็ โอเคค่ะเหมาะสมแล้วก็ทันสมัยเหมาะสมกับวัยของเขาอะค่ะที่เด็กสามารถดูด้วยตานะคะแล้วก็ได้สัมผัส
ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนก็คือเน้นผู้เรียนมีส่วนร่วมฉะนั้นตรงนี้ก็คือให้เด็กฝึกเด็กอ่อนจะยังไม่ค่อยคล่องแต่ก็สามารถฝึกกับเพื่อนทำให้พัฒนาตัวเองในข้างหน้า ก็ขอชื่นชมและก็ขอให้กำลังใจ
ในรวมๆของแผนการจัดการเรียนรู้ก็ ดีแล้วนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ก็อาจจะให้เพิ่ม การเสริมแรงทางบวกเนาะเสริมแรงทางบวกให้กับเด็กนะ
ขั้นนำเข้าสู่บทเรียนขั้นนำเข้าสู่แผนการสอนสามารถนำด้วยเกมนำด้วยเพลงนำด้วยคำถาม อย่างเงี้ยใส่เป็นขั้นๆเนาะข้อเสนอแนะของพอโรงเรียนนี้ตีเส้นให้เยอะๆหน่อย นะครับเผื่อท่านจะมีแนวทางอ่านแผนแล้วท่านจะเขียนว่าควรจะอย่างนั้นควรอย่างนี้ให้เพิ่มเข้าไปนะครับ
นี่ก็เป็นกำลังใจให้คุณครูกับท่านผอ.ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เป็นกำลังใจนะคะ ทั้งทีมงานนิเทศของโรงเรียน แล้วก็ตัวน้องน้องเนยเนาะใช่ไหม นะคะ ค่ะ
หลังจากที่ทีมนิเทศทั้งภายในแล้วก็ภายในโรงเรียนแล้วก็ภายในเครือข่ายได้นิเทศเมื่อสักครู่อยากให้ teacher เนยได้ปรับแผนตัวเองครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ได้ส่งไปให้กับทีมนิเทศภายในทั้งสองระดับเลยทั้งระดับเครือข่ายแล้วก็ระดับโรงเรียนนะคะเพื่อที่เราจะได้สอนจริงในวันที่ 22 เป็นหัวแผนเดียวกัน pattern เดียวกันทั้งโรงเรียนเลยค่ะแล้วก็อยากให้ใส่ในส่วนของตัวชี้วัดปลายทางแล้วก็ระหว่างทางเข้าไปด้วยนะคะนี้เหมือนพวกสื่อการเรียนการสอนจริงๆแล้ว teacher เนยก็อาจจะเขียนว่า มันสามารถพัฒนาไปเป็นบอร์ดเกมได้นะเมื่อสักครู่ตามที่เห็น
ก็ดูรู้สึกว่าทีมนิเทศโรงเรียนค่อนข้างเข้มแข็งนะคะเข้มแข็งมากแล้วก็วันนี้ได้เห็นทีมนิเทศของเครือข่ายก็เข้มแข็งมากๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทีมของ นิเทศของเมืองสุรินทร์2นะคะ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านสนนะคะที่ให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ขอขอบพระคุณผอ.เดชาบุตรดานะคะ ประธานเครือข่ายเมืองสุรินทร์2นะคะ ที่ได้ให้คำแนะนำนะคะ เพิ่มเติมนะคะ คุณครูโรงเรียนบ้านนาบัวทุกท่าน แล้วก็สุดท้ายค่ะผอ.จรัส สั่งน้อยนะคะ ที่ได้ให้คำแนะนำแล้วก็เพิ่มเติมนะคะ ในการจัดทำแผนการเรียนรู้ครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ